สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมดอกเฟื่องฟ้านะคะ เฟื่องฟ้าเป็นไม้ยืนต้นประเภทพุ่มกึ่งเลื้อย ขนาดตั้งแต่พุ่มเล็กถึงพุ่มใหญ่ มีหนามขึ้นตามลำต้นอยู่ ใบเดี่ยวแตกออกสลับกับกิ่ง ดอกเฟื่องฟ้ามีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจและระบบขับถ่าย บางข้อมูลก็ระบุว่าดอกเฟื่องฟ้ามีสรรพคุณช่วยบำรุงโลหิตนะคะ ใช้แทนเครื่องหอมได้ ดอกเฟื่องฟ้าก็ยังสามารถนำมาใช้ในการประกอบอาหารได้นะคะ เช่นการทำดอกเฟื่องฟ้าชุบแป้งทอด ด้วยการนำดอกเฟื่องฟ้ามาชุบในแป้งชุบทอด รอให้น้ำมันร้อนจัดแล้วใส่ดอกเฟื่องฟ้าที่ชุบแป้งลงไปทอดจนเหลืองกรอบ แล้วตักขึ้นมารอจนน้ำมันสะเด็ด ใช้รับประทานกับน้ำจิ้มเพื่อเพิ่มรสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้น และดอกเฟื่องฟ้าใช้ปลูกเป็นไม้ประดับ ดอกสวยมีหลายสีจากหลากหลายสายพันธุ์ นิยมปลูกไม้ประดับ เป็นซุ้มไม้เลื้อย เป็นซุ้มนั่งเล่น ปลูกในที่สาธารณะ สวนข้างทางเดิน ปลูกเป็นแนวรั้ว ปลูกเป็นไม้กระถางนะคะ หรือทำเป็นไม้บอนไซหรือไม้แคระ สามารถตัดแต่งทรงพุ่มได้นะคะ ดูแลรักษาได้ง่าย และทนความแห้งแล้งได้ดี เมื่อมี อากาศเย็นจะมีดอกออกเต็มต้น แต่ไม่ควรนำไปปลูกไว้ใกล้กับสนามเด็กเล่นนะคะ เพราะมีหนามแหลม ในด้านความเป็นมงคล คนไทยโบราณมีความเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกต้นเฟื่องฟ้าไว้เป็นไม้ประจำบ้าน จะสามารถช่วยสร้างคุณค่าของชีวิตให้สูงขึ้น เนื่องจากต้นเฟื่องฟ้าเป็นพันไม้ที่ได้รับสมญานามว่าเป็นราชินีแห่งไม้ประดับนะคะ นอกจากนี้คนไทยโบราณยังมีความเชื่อถือว่าต้นเฟื่องฟ้าเป็นไม้มงคลสำคัญของเทศกาลตรุษจีน เพราะต้นเฟื่องฟ้าสามารถออกดอกได้บานสะพรั่งในช่วงเทศกาลตรุษจีน จึงเป็นที่มาของการเรียกต้นเฟื่องฟ้าว่าต้นตรุษจีนนะคะ ดังนั้นจึงมีความเชื่อว่าเมื่อช่วงดอกเฟื่องฟ้าบานจะแสดงถึงความเบิกบานสว่างไสวและความรุ่งเรืองที่ก้าวไกลแห่งชีวิต และความเป็นสิริมงคลแก่บ้านและผู้อยู่อาศัย ควรปลูกต้นเฟื่องฟ้าไว้ทางทิศตะวันออก และผู้ปลูกควรปลูกในวันพุธเพื่อเอาคุณ ถ้าจะให้เป็นสิริมงคลยิ่งขึ้น ผู้ปลูกควรเป็นสตรี เพราะเฟื่องฟ้าเป็นราชินีแห่งไม้ประดับ จึงเหมาะสมอย่างยิ่งกับสุภาพสตรี ดอกเฟื่องฟ้ามีหลายสีนะคะ มีสีขาว มีสีเหลือง สีเหลืองเข้มนะคะ แล้วก็สีม่วง สีแดง สีชมพูนะคะ แล้วก็บางทีก็มีสีชมพูอมขาวด้วยนะคะ สวยงามมากนะคะ ดอกเฟื่องฟ้า ขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ